รถจีนดีไหม ไฟพอ
ปดปดปด ปด
เอาเกือบ โอ้อันนี้จมกลางน้ำเลย
กอรอบกอรอบ
ดับแรก
เอาลำต่อไปเข้ามาเลยหรือเปล่า ยังก็ยังสู้อยู่เว้ย สู้หรือยอมวะน่ะแต่เขา มันจะไม่เอาเรื่องเลยเนี่ยขึ้นตัก แต่ไอ้จูดูมันแข็งแต่วิ่งพอได้อยู่ ถ้าเข็นเข้ามาในจุด ฟินิชได้เดี๋ยวมีพิเศษให้ ขอให้เข็นเข้ามา อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเข็นขึ้นเนินไหวที่จ่ายโดยตรงอะมันหนีไปไหนไม่ได้ มันจะอยู่เป๊ะเลยทำงานจนจบ อีกหนึ่งนาที
เฮ้ย
เองจะมาที่หนึ่งอยู่
ไอ้ คนขับลงมาล้างให้ดิขึ้นไปขับ
เฮ้ยคนขับ ไอ้ เพราะไอ้น้ำกินเล็กหน่อยเพราะแกกินทอดมันกัดมันครบหรือเปล่า ชิ้นละ